เพื่อนถามว่าวันละพันนี่ทำยังไงบ้างคะ คอมมิชชั่นวันละพันเนี่ย
วันละ มีวินัยค่ะครูอันดับแรกก็คือมีวินัยก่อนเลยค่ะ ลงคลิปทุกวันค่ะก็คือสม่ำเสมอมีวินัยแล้วก็ เน้นกฎชุมชน อันไหนที่แบบว่า ไปดูคลิปเก่าๆอะค่ะมันจะมีวิเคราะห์คลิปอะไรพวกเนี้ยค่ะคำไหนพูดได้คำไหนพูดไม่ได้แบบเนี้ยค่ะก็จะลองลองปรับปรับแบบเนี้ยค่ะ
อืมทยอยปรับเนาะเพราะว่าเอาจริงๆคือมันเยอะอยู่แหละในการทำ
แต่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะ
มันไม่มีทางจะมานั่งปรับทีเดียวได้
ไปดูวิเคราะห์คลิปอะมันจะขึ้นแบบสีแดงๆแบบเนี้ยค่ะครูก็จะไปดูว่าไปดูคลิปตัวเองค่ะว่าเราพูดว่าอะไรเอ๊ะทำไมพูดคลิปมันถึงไม่วิ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะค่อยๆค่ะ
อ่าตอนนี้ลงคลิปวันละกี่คลิปคะ
วันละห้าคลิปค่ะ
และรู้สึกว่ามันเหนือบ่ากว่าแรงไหมคะ
ไม่ค่ะครูมันจะเหมือนมันชินแล้วแบบเนี้ยค่ะตอนแรกก็สามแบบ มีสต็อกคลิปอะค่ะแบบแบบที่ครูแนะนำอะคือพอมีสต็อกคลิปแล้วอะ เราก็แค่ทำไว้ทำไว้วันไหนพลังเยอะเราก็ทำไว้เยอะๆแบบเนี้ยค่ะครู วันไหนที่เราคิดเอ้ยขี้เกียจจังเลยแบบเนี้ยก็ไม่ทำเราก็เอา อันเก่าๆมาลงตุ้งตุ้งตุ้งถึงเวลาก็ลงไปเลยค่ะครู
โอ้โฮ
ใช่
เนาะ
มีสต็อกคลิป
เพราะมันจะมีวันที่ขี้เกียจ
ใช่ มันไม่ได้มีพลังทุกวันวันไหนพลังเยอะก็ทำเยอะค่ะครูใช่ค่ะ
มันจะมีวันที่ขี้เกียจเพื่อน ต้อง จริง ถ้าไม่มีสต็อกนี่ วันนั้นไม่ได้ลงก็มีครูก็เป็น
ใช่ ใช่เคยแบบไม่มีสต็อกแบบแรกๆที่ทำแบบนั้นนะคะ
ใช่ไหม
พอหลังๆที่ครูสอนเรื่องสต็อกคลิปก็สต็อกมาตลอดเลยค่ะ
เออ ถูกต้องเลยโอ้โฮเก็บทุกเม็ดเลยนะเก็บทุกเม็ดเลยเพื่อน
ใช่
ข้อแรกสำคัญที่สุดสต็อกคลิปค่ะไหนใครสต็อกอยู่บ้างปัจจุบัน
ใช่
พิมพ์หนึ่งให้ดูหน่อย ใครมีการสต็อกคลิปของตัวเองก่อนลงบ้างพิมพ์หนึ่งมาก่อนเร็ว พี่ พี่อะไรนะพี่ลีน่าถามว่าสต็อกคลิปคืออะไร <laughs> อ่ะอ่ะพี่แม่บ้าน ห้าจี บอก
สต็อกคลิป <laughs> ถ่ายคลิปอะค่ะถ่ายคลิปที่เราจะลงพวกรีวิวสินค้าอะค่ะถ่ายไว้ ใช่พอถึงเวลาเราก็มาปล่อยลงปล่อยลงถ้าวันไหนพลังเยอะ
อืม
พี่ก็จะแบบ ทำไว้เยอะๆเลยค่ะแล้วก็พากย์เสียงไว้พากย์เสียงไว้สมมุติจะลงห้าคลิปก็คือพากย์ไว้ห้าคลิปไปเลยแล้วก็ที่เหลือเราก็ไปทำอย่างอื่นอะไรก็ว่าไปพอถึงเวลาก็ปล่อยลงปล่อยลงแบบเนี้ยค่ะครู
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ใช่
ครูอธิบายเสริมการสต็อกคลิปก็คือการที่เราอะค่ะเตรียมคอนเทนต์ทำคลิปรอไว้แล้วแค่รอวันที่จะปล่อยออกเฉยๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าการทำคลิปวันละห้าเนี่ยไม่ใช่ของเล่นๆนะ ถ้าถ้าไม่ได้มีสต็อกไว้อะวันไหนที่เราอาจจะขี้เกียจอะเราอาจจะไม่ทำก็ได้แล้วพอไม่ทำเราไม่มีคลิปไว้ปล่อย
ใช่มันจะมีวันขี้เกียจก็มี
อืม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันจะเป็นจุดนั้นน่ะ จุดอันตรายของการที่ไม่ได้โพสต์คลิปแล้วช่องมันจะร่วงทันทีเลย
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยช่องจะร่วงถ้าเช้ามาแล้วไม่ได้โพสต์อะ พูดง่ายๆนะ ถ้าให้ครูเทียบตอนนี้จากการที่ครูได้วิเคราะห์เนาะ โพสต์ตอนบ่ายกับโพสต์ตอนเช้า ตอนเช้าดีกว่ามาก ตอนเช้าอ่ะจะช่วยเปิดค่าคลิปทุกเอ่อทุกคลิปที่เราเคยลงไว้ด้วย แต่พอบ่ายเนี่ยมันอึนๆมึนๆยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอประชุมพรุ่งนี้
ใช่มันมันเหมือนตอนเนี้ยมันสามคลิปมันจะอื่นๆมึนๆไปเลยค่ะครูพอคลิปที่สี่ปุ๊บอะถึงจะพึ่งแบบยอดขายแบบลื่นๆหน่อยแต่แบบ
เออ
แต่ว่าช่องอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่านะคะแต่แบบ แต่อาจจะด้วยคอนเทนต์ด้วยแหละค่ะมัน เดิม
เดิมๆแต่ลูกค้าใหม่เสมอ
ๆใช่แต่แต่มันก็มีคลิปที่ขายได้เกือบทุกวันนะคะครูแต่มันเป็นคลิปเดิมๆแหละแต่ว่ามันมันมีคลิปที่ขายได้อะค่ะเกือบทุกวัน
อืม เพื่อนลองวิเคราะห์ดีๆนะ
คลิปใหม่อะค่ะ
เออว่าอย่างที่นอนเป่าลมของพี่แม่บ้าน ห้าจี อ่ะคนที่ซื้อแล้วเขาจะซื้ออีกไหม
น่าจะ เป็นลูกค้าใหม่อะค่ะหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะครู
เออเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็แค่วิเคราะห์ว่าเราทำคลิปให้ใครดู ลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่
ลูกค้าใหม่
เท่านั้นเราก็จะรู้แล้วว่าเราทำคลิปให้ใคร
ใช่แต่มันมันเหมือนเหมือนอย่างที่ครูบอกมันเหมือนจะแบบยังไงอะเราจะรู้สึกเบื่อตัวเองแบบเนี้ยค่ะแบบ เหมือนครูชอบแบบหาอะไรทำแบบหาอะไรทำแบบใหม่ๆแต่พอหนูทำปุ๊บเอ๊ะ
เบื่อแล้วได้แต่ไม่เอาแล้ว
จะมาทำอะไรแบบนี้ทุกวันมันก็เบื่อแต่ว่ามันจะมีเหมือนเหมือนทะเลาะกับตัวเองแบบเนี้ยค่ะครู
เออเออเข้าใจ
ทะเลาะกับตัวเองอะแบบ ทำแบบทำเหมือนเดิมทุกวันมันเบื่อแบบเนี้ยค่ะทะเลาะกับตัวเอง
ก็ไปทำอย่างอื่นหาอย่างอื่นสิ่งใหม่ทำที่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็ทำไปงั้นนะทำเป็นวินัยให้คิดแบบนั้น
ใช่แต่แต่วินัยอะก็คือก็คือได้แล้วแต่แบบ
เนาะ
เป็นบางวันค่ะครูมันเหมือนทะเลาะตัวเองอะ ใช่
เข้าใจเข้าใจครูอะตีกับตัวเองทุกวันอันนี้แสดงว่าเข้าใกล้มาก
ค่ะ อืม
เข้าใกล้สิ่งที่ที่เราอยากได้อะเราอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
แต่มันมันก็ขายได้ค่ะแต่มันรู้สึกแบบเอ๊ะ
สำหรับ
มันขายได้แต่มันทะเลาะกับตัวเองแบบเนี้ยค่ะมันเหมือนมันเบื่อคอนเทนต์ตัวเองแบบเนี้ยค่ะครู
เอาเราเลือกเอา ระหว่างขาย ได้กับทะเลาะกับตัวเองอะ
ค่ะ
ก็ขายได้ก็ดีแล้วไงทะเลาะก็ช่างมันเถอะ
อืม
เข้าใจไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เอาแล้วถ้าไม่ทะเลาะแล้วขายไม่ได้อะ เออเอาไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะครู
เออก็แค่นั้นเอง ไม่เห็นจะยากเลย
ใช่ มันจะมีแบบ
มันต้องทะเลาะอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร
ใช่มันมีแบบพลังแบบปี๊ดบางวันก็ปี๊ดบางวันพลังก็
มนุษย์อะค่ะมันคืออะ
drop มากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ มันมันเป็นเรื่องของของสัจธรรมอยู่แล้วว่ามนุษย์อะไม่มีไม่สามารถทำอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ เพราะนั้นน่ะ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ ที่จะบอกว่ายังไงดีอะ มันจะเกิดอาการเบื่อ
บางทีก็รู้สึกแบบ
เบื่อหน่าย
สงสารคนกดไลค์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยค่ะครู <laughs> สงสารพี่ปางจังกด กดหัวใจปุ๊บอ้าวคอนเทนต์เดิมอีกแล้ว
อ่ะ เอ่อถามสมาชิกซิว่าเบื่อหรือเปล่า
แบบเนี้ยค่ะครู
ไม่น่าจะเบื่อนะ ขนาดครูดูกี่รอบกี่รอบครูก็ดูนะ มันสนุกเพื่อน มันมันไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อนะ ถึงแม้ว่าคอนเทนต์มันจะซ้ำอะแต่รูปแบบเช่นที่ครูบอกให้คุณปรับเรื่องอะไร สีเสื้อผ้า สีของ
ใช่ค่ะ
หรือเปลี่ยนรถจากกระบะเป็นรถเก๋ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ก็จะสลับวนไปวนมาก็จะถ่ายแบบ พอมีสต็อกปุ๊บอะมันก็จะเลือกมาได้ว่าสีนี้วันนี้วันนี้สลับสลับเป็นสลับฟันปลาไปแบบเนี้ยค่ะครู
นี่แหละคือการวางแผนในการลงไม่ใช่อยู่ดีๆทำคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะลง เออพรุ่งไอ้คลิปถัดไปเอาอะไรดีวะมานั่งคิดอีกแล้ว แบบนี้ไม่ work ครูบอกเลย
พี่ป้างบอกสนุกครับสงสารคนกดหัวใจมากเลย
เขาบอกว่าสนุกก็คือสนุกนะ เราอะชอบไอ้นี่ตัวเอง เออ
แบบแบบคิดขำๆแบบนี้ค่ะครู
แม่สุบอกว่าอะไร ไม่สบายหมดสต็อกแล้วรีบผลิตด่วนถูกต้อง นะคะ ไม่ เอางี้หลักการง่ายๆแม่สุก็ไม่ได้ต้องคิดคอนเทนต์ใหม่เสมอนะ คุณลองไปเอาคอนเทนต์ที่มันปังของคลิปเดิมอะ คลิปเดิมที่คุณเคยทำแล้วคนชอบอะ คุณเอาแบบนั้นอะทำคล้ายๆเดิมดูสิ ก็เลียนแบบพี่แม่บ้าน ห้าจี นี่แหละ ที่เขาบอกว่าเขาก็ทำเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนที่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะคะ แต่ที่สำคัญคือรีวิวยากกว่าเพราะว่าหน้าใสแล้วทำไงดีล่ะ <laughs> หน้าฝ้ากลับมาไม่ได้แล้ว เออ เนาะ อันนี้แหละที่ยากของการรีวิวสบู่นะจ๊ะ โพสต์ตอนเช้ากี่โมงเหรอคะ ตอนนี้ครูให้เจ็ดโมงใช่ไหมไหนใครโพสต์เจ็ดโมงบ้าง ใช่ปะ ครูว่าเจ็ดโมงวิ่งดีมากๆเลย ใครตื่นมาโพสต์เจ็ดโมงบ้างพิมพ์เจ็ดเร็ว เจ็ดโมงแล้วอัดตามด้วย อัดตามด้วยถ้าถ้าวันละห้าเนาะ อีกทีมันคือสิบเอ็ดใช่ไหม อีกทีมันคือสิบเอ็ดเนาะ แต่ถ้าอัดตอนตอนสามโมงได้อีกแจ๋วเลยนะ สามโมงเช้าอ่ะเก้าโมงเก้าโมงเออ ไม่ได้โพสต์ค่ะ อ๋อ เจ็ดโมงอ่ะ เป็นเวลาที่ดีสำหรับการดันคลิปแรกของวัน จริง ตอนนี้เท่าที่เช็คอะ สิบเอ็ดโมงอะคนโพสต์เยอะมาก รู้สึกว่ามันอืด มันอืด มันอืดจริงๆ ถ้ามันอืดปุ๊บคุณขยับนะ ขยับ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะต้องปรับตามที่เราเห็นนะคะ เออ ใช่ อาจจะเป็นเพราะคลิปครูที่ครูลงไปหรือเปล่า คนก็เลยแห่ไปโพสต์ตอน สิบเอ็ดโมงกันเต็มไปหมดเลย ใช่ปะ <laughs> ยอดวิวจะไปหลักแสนแล้วมั้งคลิปนั้น คุณดูสิ ไอคลิปช่องครูอะตอนเนี้ยมี เออครูโดนปิดกั้นอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันมีการละเมิด เอ่อ ไลฟ์สดอยู่ประมาณห้า ห้าอัน แต่ครูก็ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าอันไหนเป็นประโยชน์ก็ลงทิ้งไว้ ใครเห็นก็โอเคอย่างนั้นละ เนาะ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าให้ครูวิเคราะห์ ถ้าคุณรู้สึกอืดนะ คุณขยับลงมาสักชั่วโมงหนึ่ง ขยับลงมาสักชั่วโมง ไม่ลง ไม่ลงเวลาละ ไม่ลงคลิปที่เป็นเวลาละ <laughs> คนแห่ลงช่วงที่ครูบอกจริงๆ เขาปรับเวลาแล้วย้ายมา เนาะ ไลฟ์สดแบบนี้ทำยากไหมคะ ถ้าไม่ขาย ไม่ขายสินค้า ไลฟ์สดเหมือนครู แล้วคุณจะไลฟ์ทำอะไรอะคะ ไลฟ์คุยกับคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วสิ่งที่คุณได้คืออะไรบ้าง คุณเก่งอะไร คุณก็เอาสิ่งนั้นอะมาบอกประโยชน์ให้กับผู้คน อืม แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไร อีกสาย อีกทางนึงอะถ้ามันไม่ได้มีการ support เออ หรือไม่ได้มีธุรกิจมีเงินไหลเข้าตลอด คุณไม่มาสามารถนั่งพูดแบบฟรีๆได้ทุกวันหรอกนะ ถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกก่อนว่าเราอะทำจะทำอะไรเพื่ออะไร ต้องการอะไร ไม่งั้นมันไม่ตอบตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณทำ คุณไม่มานั่งไลฟ์ได้ทุกวันเหมือนครูหรอก ใช่ไหมเพื่อน ครูไลฟ์ทุกวันตรงเวลา เอออาจจะมีเลทๆบ้างนิดหน่อย แต่ครูมีความสุขกับการที่ครูได้เห็น เอ่อ ใครหลายๆคนนะคะ มีความสุข เอ่อ มีรายได้ แล้วก็ให้ครอบครัวได้ เลี้ยงครอบครัวได้ มัน มันก็เป็นจุดเล็กๆที่ครูเริ่มอะนะ ที่ ที่ครูจะช่วยได้ ครูก็เลยรู้สึกว่าความสุขตรงเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องเงินไง มันไม่เกี่ยวกับเงิน อืม นะคะ
ศูนย์จุดแปดหนึ่งค่ะครูตอนนั้นขายแมสค่ะช่วงแรก
อ๋อไข่แมส
อืม
ๆใช่ต่อต่อหนึ่งออเดอร์ค่ะ
ที่แม่บ้าน ห้าจี บอกครูว่าไง
บอกว่าทำไมค่าคอมมันมันมันเหมือนค่าคอมมันน้อยค่ะครูแล้วครูก็บอกว่า แต่ตอนนั้นยังไม่เข้าใจอะค่ะมันเหมือนว่าศูนย์จุดแปดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันน้อยมากแบบ คือแบบใจแบบไม่ได้แล้วค่ะแต่ครูบอกว่าอะไรนะ ครูบอก
แต่ออเดอร์มันเยอะนะ
มันจะช่วยเปิดค่าค่ะเปิดค่าการมองเห็น ด้วยแบบเหมือนว่าเราขายได้แบบออเดอร์เยอะๆแบบเนี้ยค่ะครูประมาณนี้ค่ะ
คำสั่งซื้อมันเยอะ
ใช่คำสั่งซื้อแบบเนี้ยค่ะ
อ่าจำไว้นะทุกคน เอ ไอ จับที่คำสั่งซื้อไม่ได้จับที่ยอดขาย
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเดินช่องแล้วอยากให้แบบช่องมันติดแล้วกินยาวคือการที่คุณเริ่มจากสินค้าที่ที่มันดีแล้วก็ราคาไม่แพง ค่าคอมน้อยไม่เป็นไร แต่จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่จะทำให้เปิดค่าการมองเห็นช่องกับตะกร้าคุณ เห็นไหมเห็นไหมเวเดียวกันเป๊ะเลยนะ ถ้าคุณรอได้เดี๋ยวคุณปังเหมือนพี่แม่บ้าน ห้าจี แน่
ตอนนั้นคลิปมัน mass ค่ะครูกินอยู่หลายเดือนเลยนะคะมันก็จะตอนแรกก็พันกว่าบาทสองพันสามพันจนถึงประมาณเก้าพันค่ะก็คือจากศูนย์จุดแปดหนึ่งก็คือเหมือนออเดอร์มันมันเยอะวันละร้อยสองร้อยแบบเนี้ยค่ะครูร้อยสองร้อยออเดอร์ค่ะตอนนั้น
วัน วันละร้อยสองร้อยออเดอร์ มันก็จะได้
ใช่ mass อะค่ะ
ถ้าถั่วเฉลี่ย ถั่วเฉลี่ยเอากลมๆเป็นหนึ่งบาทอะ
แต่ว่า
ร้อยสองร้อยก็ตีว่าวันละสองร้อยบาทงี้ ไหม
ร้อยใช่ ประมาณร้อยสองร้อยพวกเนี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะครูอืมแต่มันแบบหลายๆออเดอร์ใช่ค่ะ
สมมติสมมติ อ่ะอ่ะ สองเดือนเนาะ
แล้วพอ
อ่าแล้วแล้วครูบอกว่าไงต่อ
ใช่พอพอมันเปิดค่าปุ๊บอะมันก็จะมีสินค้าตัวอื่นที่อยู่ในช่องที่เรารีวิวไว้อะค่ะมันก็จะเหมือน mass ต่อขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะครูตอนนั้นก็ต่อมาที่เอ่อแผ่นรองรีดค่ะแผ่นรองรีดน่าจะ สี่บาทนี่แหละค่ะสี่บาทค่ะครู
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ ใช่ขยับขึ้นมาเพราะว่าก็คือซื้อมาใช้ค่ะซื้อก็คือรีวิวจากอันที่เราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะครู
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
เริ่มจากสิ่งที่เราใช้นะมันจะได้
ใช่
เออรีวิวเข้าปากเข้ามือเนาะ
ใช่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่เรื่อยๆค่ะอันแผ่นรองรีดแต่ว่าจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อเพราะมันเป็นแมสเนาะ
ใช่มันมันจะมา
แมสไปแล้วใช่ไหม
เรื่อยๆค่ะมา
อะไร ขยับไปอีกล่ะขยับไปอีกกี่บาทกี่บาท
พอขยับอีกก็เป็นเอ่อ โต๊ะพับค่ะครูโต๊ะพับประมาณสี่สิบกว่าบาทค่ะ
สี่สิบกว่าบาทเต็มที่ได้วันละสักสิบตัวไหม
ใช่ โต๊ะพับเยอะอยู่ค่ะเยอะค่ะครูสิบสิบยี่สิบประมาณเนี้ยค่ะ
สิบยี่สิบก็เกือบแปดร้อยแล้วนะเห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะช่วงแรกๆนะคะที่ที่คลิปมันแมสแมสนะคะครู
เดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บนึง โอ้ต่อจากโต๊ะพับเป็นอะไรคะ
โต๊ะพับพอตอนนั้นสต็อกมันขาดค่ะครูสต็อกคือโต๊ะพับอ่ะมันจะขายได้ทุกวันขายดีแต่ว่า คือร้านเขาเติมไม่ทันแบบเนี้ยค่ะครูแล้วพอพอของมันหมดหมดปุ๊บอ่ะคลิปมันหยุดแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
คลิปมันหยุด
ครูให้พี่แม่บ้าน
อืม
ห้าจี ขยี้ตรงนี้นิดนึง
ใช่
พอเราเจอปัญหาไอ้เรื่องสต็อกหมด ครูให้พี่แม่บ้าน ห้าจี ทำไง
ก็เอาเอ่อร้านอื่นค่ะ ร้านอื่นเอามาปักไว้ด้านบนค่ะครูเอาไว้ด้านบนสุด อืม
นี่นะ เพื่อนจำไว้เลยนะ
ใช่แล้วก็ทำคลิปเพิ่มไปค่ะ
เดี๋ยวพวกเราทำจริงจัง เราจะได้เจอสถานการณ์นี้แน่นอน ถ้าวันหนึ่งคลิป mass ปุ๊บ สินค้าไม่พอคุณเอาตะกร้าร้านอื่นมาปักไว้บนที่อยู่ showcase เพื่อที่ เอ่อ เขาดูคลิป คลิปมันยังวิ่งอยู่ แล้วไม่มีตะกร้า เขาก็จะได้มาซื้อที่หน้าช่อง ถูกไหมคะ อันนั้นคือ step แรก
ใช่ค่ะ
ต่อมาทำยังไงต่อ
ต่อมาก็เอาตัวที่ปักอะค่ะร้านที่ปักพี่ก็มาเอามาแทรกๆทำคอนเทนต์ต่อค่ะแบบ คล้ายๆเดิมก็บิดตามที่ครูบอกอันไหนที่มัน mass ก็คือไปดูว่า mass แบบไหนเราพูดอะไรหรือแฮชแท็กอะไรยังไงแบบเนี้ยค่ะก็จะเอามา เติมนิดหน่อยแบบเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบง่ายขึ้นแบบเนี้ยค่ะครู
อืม
ใช่
อืม ใช่ และอีกอันหนึ่งก็คือเริ่มเตรียมตัวหาสินค้าตัวใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาตัวใหม่มาแทรกๆแบบเนี้ยค่ะ
อ่า เพราะว่าอะไร อ่า ถูกต้อง เพราะว่าเราจะไม่รอจนกว่าสินค้านั้นน่ะ
เพราะว่าช่อง
จะ
ใช่
จะหมดหรือมีปัญหาตลอด รีบ รีบดู รีบมองไว้เลยว่า ตัวไหนที่ใกล้เคียงกับคอนเซ็ปต์ช่องอ่ะ
ใช่
เตรียมเอามาแหย่ ลองแหย่ดูก่อน สักคลิปสองคลิปนะ
ใช่ค่ะ เอามาลองแหย่แบบที่ครูบอกวันละคลิปแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าช่องช่องพี่เป็นแบบแลกเพื่อนมาแบบเนี้ยค่ะพอลงสินค้าที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะคือช่องมันจะหยุดไปเลยแบบเนี้ยค่ะครู จะจะค่อยๆแหย่ตามที่ครูบอกมันก็จะเออแบบค่อยๆขึ้นไปแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
เยี่ยมเลย อ่ะ ต่อด้วย เอ่อ อะไรนะ ที่นอนเป่าลม พอมันหมด แล้วต่อด้วยอะไรอีก ได้กี่บาทลืมถามเลย ถามได้ปะ ตอบได้ไหม
อันไหนคะ อันไหนคะ
ที่นอนเป่าลมได้กี่บาท
ที่นอนเป่าลม เอ่อยี่สิบกว่าบาทค่ะตะกร้าที่มันแมส แต่ว่ามันจะมีอีกตะกร้าหนึ่งที่พี่ไปขอสินค้าตัวอย่างมาเขาจะให้สิบเจ็ดบาทค่ะครู แต่ตะกร้านั้นอะจะส่งฟรีค่ะมันก็เลยจะขายดีกว่า ก็เลยสิบเจ็ดบาทค่ะประมาณสิบเจ็ดบาท
อืม ตกวันหนึ่งที่นอนเป่าลมได้ประมาณกี่ชิ้นนะคะ
สิบกว่าค่ะสิบกว่าบางวันก็ยี่สิบ ถ้าถ้าถ้าวันไหนโต๊ะขายดีที่นอนจะ drop แบบเนี้ยค่ะครูถ้าวันไหนที่นอนขายดี โต๊ะจะ drop แบบเนี้ยค่ะมันจะสลับสลับกันค่ะ
อือฮึ อือฮึ แล้วก็เติมล่าสุดเป็นอะไรนะคะ ไอ้ที่แผ่น
เป็น
ที่นอน
ใช่แผ่นแผ่นรองนั่งรองนอนด้านด้านหลังเบาะค่ะ
โอ้มันสะดวกกว่าการเป่าลมเนาะ
ใช่อันนั้นคือกางออกมาไม่ต้องเป่าลมค่ะแต่ว่ามัน ด้านล่างก็คือมันวางของได้มันน่าจะขายได้ตรงด้านล่างมันวางของได้ค่ะ
อ่าก็แมสอีก
ใช่แมสวิ่งประมาณสามหมื่นค่ะคลิปที่มันแมส
โอ้โห เห็นไหมได้กี่บาทอันนี้
อันนี้ ห้าสิบบาทค่ะบางบางวันเขาทำ flash sale ก็จะสี่สิบกว่าบาทแบบเนี้ยค่ะถ้าราคาปกติก็จะได้อยู่ห้าสิบห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
โอ้โหมีหน้าล่ะคอมมิชชั่นดีดขึ้นไปพันเจ็ดสองพันเลยนะ ใช่ไหม เอ๊ะเดือนนี้ถึงเป้าไหมนะ ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่ถึงค่ะครู
เหรอ
ค่ะ
อัดไหม ยังอีกตั้งห้าวันเลยนะ โอ้
ตอนนี้ได้
ลองอัดดูสิ
สามสามหมื่นสามหมื่นค่ะ
อ่า ตตอนนี้ได้สามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่ง เอ๊ะ ถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มจำนวนคลิปล่ะคะ ครูว่าเกินห้าหมื่นนะ เอาหรือเปล่าห้าหมื่น
เอาค่ะครูเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับค่ะเดี๋ยวจะขยับ
เออเอาสักหกหรือเจ็ดก็ได้นะ
แต่จะค่อยๆขยับ
เออ
ค่ะ
คุณก็ดูว่าอันไหนที่มันเติมได้อะช่วงเวลาเอาง่ายๆห่างกันสองชั่วโมง
ใช่
คลิปหนึ่งสองชั่วโมงคลิปหนึ่งนะ
เพราะว่าเวลาถ่ายก็คือต้องรอแฟนหยุดทำงานก่อนรอวันหยุดแล้วค่อยถ่ายแบบเนี้ยค่ะใช่ไม่ค่ะเขาจะหยุดสองวันหยุดทีแบบเนี้ยค่ะก็จะถ่าย
เสาร์อาทิตย์นี้เหรอ อ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะว่า
ห้าหมื่นได้แน่อัดเลย ห้าวัน
ค่ะ
เนาะ เลิศ หมดแล้วมีสินค้าตัวไหนที่ที่มันก็ขายได้ด้วยไหมคะในช่อง
อ๋อมีเป็นผ้าคลุมเครื่องซักผ้าค่ะครู ขายค่าคอมเยอะด้วยแต่ว่ามันไม่มีคอนเทนต์ มันใส่ไปแล้วก็จบแบบเนี้ยค่ะครูก็ลูดเข้าลูดออกลูดเข้าลูดออกแค่นี้ค่ะ
ก็ทำเหมือนเดิมรูดเข้าแล้วก็รูดออก
ใช่ก็ทำเหมือนเดิม <laughs> ใช่ มัน
ครูจำได้ว่าคุณอะรีวิวอันนี้คู่กับโต๊ะพับมาใช่ไหม
ขายดีมาก ผ้าคลุม ใช่ใช่ค่ะผ้าคลุมลืมลืมค่าคอมยี่สิบกว่าบาทค่าคอมเยอะกว่าที่นอนอีกแต่ว่ามันมันไม่มีมุมถ่ายแบบเนี้ยค่ะครูมันมีมุมหลังบ้านแค่มุมเดียวลูดเข้าลูดออกแค่นั้นเองค่ะ
เออ ใช่ เออ
ก็เลยไม่ค่อยได้ลง
มีสีของที่คุมไหมล่ะเปลี่ยนสีเอา เออ
ก็เลยไม่ค่อยได้ลงค่ะก็เลยแต่มาแต่ขายได้ทุกวันค่ะครู
เนาะ โอ้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนฟังดีๆนะที่ครูให้พี่แม่บ้าน ห้าจี เล่าอ่ะถ้าคุณฟังแล้วคุณเก็บทุกเม็ดนะคุณจะสังเกตว่า ทุกสถานการณ์มันมีปัญหาและมีอุปสรรค แต่เวลาปัญหาและอุปสรรคนั้นเกิดอ่ะเขาอะไม่ตัดสินใจเองด้วยเขาจะถามครูตลอด แล้วครูก็จะบอกแล้วพอไปแก้ตรงอ่ะ มันจะทำให้ต่อยอดต่อยอดของเก่ายังอยู่ ของเก่ายังกินได้ด้วย ของใหม่มา ของใหม่แมส ของใหม่ก็ยังกินได้อยู่ของใหม่ไปเป็นของเก่าของใหม่มาอีก มันทบมันทบจนวันเนี้ย ในช่องเขาอ่ะมีอยู่เต็มที่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว กินได้ทุกตัวเห็นไหมตบมือ เนาะ
ก็จะถ่าย
ตบมือดัง
ถ่ายแค่วันไหนที่ซักผ้าแบบเนี้ยค่ะครูวันไหนซักผ้าก็ถ่ายแบบเนี้ยค่ะ ผ้าคลุม
โอ้ เห็นไหม เอาง่ายๆคือเออวันไหนเปิดเครื่องซักผ้าก็รูดออกแล้วก็ถ่ายหน่อยนึงแล้วก็ปิด แล้วก็ไปไว้เสียง
ใช่ใช่ค่ะ
แค่นี้เองเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าๆคลิปของพี่แม่บ้าน ห้าจี ส่วนใหญ่ไม่ใช้เพลงเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนที่โดนลิขสิทธิ์ตอนรื้อช่องตอนนั้นที่ปรับกฎใหม่ก็คือเหมือน เอ ไอ รื้อทั้งช่องเลยค่ะพี่ก็เลย ไม่ใช้เสียงเพลงเลยค่ะก็เลยพากย์เอง
ภาคล้วนๆอ่า
ใช่แล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองเอ๊ะพากย์ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยเหมือนชอบกับการพากย์มากกว่าแบบเนี้ยค่ะครู
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
เสียงน่ารักมีแต่คนชมว่าเสียงเสียงน่ารักด้วยนะคะ เออ พอเราพูดบ่อยๆ มันก็จะเข้าปากแล้วมันก็จะทำให้เออ มันดูน่าฟังแล้วมันลื่นเนาะใช่ไหมทุกคน เออ แล้วอะไรอีกแล้วอีก หมดยังหมดยัง
แล้วก็มีเก้าอี้เก้าอี้พวกเก้าอี้นอนพวก
เออเก้าอี้พับ
เก้าอี้นอนแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เพราะว่าลูกไม่ได้เตะบอลแล้วก็จะไม่ได้ไปสนามแล้วค่ะ ก็จะเลยจะเป็นที่นอนซะส่วนใหญ่
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ ค่อยๆหายไปเพราะเราก็มีตัวอื่นเข้ามาแทรกเนาะ
ใช่ก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะพับเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะขามันจะเป็นเหล็กมันจะหนักนิดนึงแต่ขายได้ค่ะแต่ว่าเวลาทำคอนเทนต์แล้วเหมือนยกไม่ไหวแบบเนี้ยค่ะครูแต่ว่าขายได้ตัวนั้นนะค่าคอมเยอะแปดสิบแปดสิบกว่าบาทแต่ว่าจะนานๆได้ทีเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบเนี้ยค่ะ
เออถ้าลงย้ำเข้าไปอีกก็จะเกิดเม็ดเงินเพียบนะ
ใช่แต่พอเวลายกคือมันปวดหลังเลยค่ะครู หนักมาก
เออ นั่นล่ะ โอเคเห็นไหม เพื่อนทุกจุดที่เพื่อนเล่าคุณเก็บรายละเอียดให้หมดนะว่าถ้าคุณอยากเป็นใครเนี่ยคุณอยู่ในเวไหนอ่ะคุณเก็บทุกเม็ดที่เขาทำเพราะว่านั่นอ่ะคือจุดที่เขาเจอแล้วครูแก้ปัญหาให้แล้วก็มันก็ได้ผลตามนั้นเลยนะคะ